โปรดอกเบี้ยของธอสค่ะสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ตอนนี้เนี่ยโปรนี้เนี่ยเข้าไตรมาสที่ สาม ของปีค่ะ ก็ยังใช้กันยาวๆต่อไปอีกประมาณ สาม เดือนข้างหน้าค่ะ ซึ่งโปรนี้นะคะให้กับทุกอาชีพนะคะ ซึ่งมีเงื่อนไขยังไงบ้าง เขาจะมีแบบ สอง แบบนะคะ ก็คือทำประกันและไม่ทำประกันค่ะ เราสามารถเลือกดอกเบี้ยได้ว่าเราจะเลือกแบบไหนทำประกันหรือไม่ทำประกัน ซึ่งแตกต่างกันตรงดอกเบี้ยค่ะ ก็คือ ปีที่ หนึ่ง ปีที่ สอง ที่ สาม ถ้าทำประกันแบบนี้เนี่ยเฉลี่ย สาม ปีจะอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ และถ้าไม่ทำประกันนะคะ เฉลี่ย สาม ปีอยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือต่างกันที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผ่อนสูงสุด สี่สิบ ปีค่ะ ซึ่งโปรนี้นะคะจะใช้สำหรับกู้สร้างบ้าน ซื้อที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างก็คือซื้อสำเร็จรูปแล้วไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโด หรือว่าทาวน์โฮมก็ตามค่ะ สามารถใช้โปรนี้ได้นะคะ ถ้าใครสนใจยังไงสามารถที่จะสมัครรวบรวมเอกสารรายได้ของเรานะคะ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามรับได้หมดค่ะ ไปยื่นให้กับสินเชื่อทุกสาขาทั่วประเทศไทยของธอสได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวค่ะ